สลองโบสถ์กับบ่ใส่
จ้างไปงานหยัง
สลองเมม
ว่าย หลวงพ่อ
แม่นยัง
เมมมันบ่เป็นแนวสลองได้
เอาวัดข่อยรวยหนูเฮ็ดเมมข่อยก็ต้องสลองเฮ็ดห้องน้ำข่อยก็สลองคือกันวัดข่อยรวยหนูข่อยสิจ้างแม่เอา
ผ้าป่าหลายมันรวยแต่ผ้าป่ามาจากกรุงเทพมาจากกุชลบุรีอะไร
แม่นเบิ่งสีหน้าสีตาเล่าพอออกไปออกศรัทธามาทำบุญทำทานวัดหลาย
ไอ้วัดข่อยรวยบ่ได้เกี่ยวกับผ้าป่าบ่ได้เกี่ยวกับแม่ออกมาทำบุญเลย
อย่าง
ว่าที่เอาเงินมาจะใส่
ข่อยเอาโบสถ์เข้าไฟเนียนได้เจ็ดล้านมา เอาไว้กับว่ามีคนบวชจักเดียวนะมีแต่แต่นกพิราบมาขี่ใส่
เอาสนะ
เออ
ข่อยมาคักแม่บ้องปฐมขันพระเจ้าเล่นเลี้ยงลีลาวดีเลวตะได้นี่สามแสนห้าข่อยกับบ่ตอง
มักคักวงปฐมนี่
เมน
เอาขอถามจากใจจริงเดี๋ยวนี้เนาะวงปฐมนี่มักที่สุดนี่มักผู้ใด
เออ มากผู้ใดดิเอามากเหมือนทุกคนแหละตลกเขาเจ้าหังเด่นดีครับได้ยินมาจังสัน
เออ โอ้คนวงคนน้อยดิมักบ่
บ่
เออ
ข่อยว่ามันที่บางคน
มักวงปฐมสิจ้าง
แมน
สามแสนห้า
เออสามแสนหาข่อยกับบ่ต่อกันได้เลี้ยงลีลาวดีเลวตะแมว
นี่ลาวดีนี่ปฐมเคยเรียนตะกี้โอ้ยพี่น้องมักพี่น้องชื่นชอบแถวกระบินปลาจีนนี่มาล่ำดู
เออ
เดือนหนึ่งสามสิบเอ็ดมือมาล่ำห้าสิบเก้ามือผู้ตัว
เอาไอ้จิ๊บก็มือนั้นมันมาจะใส่
งานเยี่ยมเว้น
ดี
เออ
สมัยตะกี้เขาเจ้าล่ำใส่แค้นมวนคักมวนเนียสันดอก
แม่นซูมือนี่มันเจริญแล้วพัฒนาจากล่ำใส่แค้นมาล่ำใส่คีย์บอร์ด
โอ้ยที่บ่อนมาสิมวนซ้ำแค้นเลยนี่
ก็มวนเลยเนาะจานเติ้งแล้วเหรียญมวนก็ยังขัดเจ้าได้ยินเสียงคีย์บอร์ดอีเจ้านี่หาวนอนโหวกโหวกเลย
ปานนั่นน่ะเพิ่นสิเล่นมวนบ่มื้อนี้เพิ่นอิ่มเนี่ย
เออ
พี่น้องเพิ่นมาตำรวจทั้งก่อน
โอ้ยพูดอะมาขันมาแถวนี้พระอิ่มตลอดดอก
เออพี่น้องเพิ่นมาหลายตัวจังได๋ก็กิ้งลงไปทั้งคุณแต่เพิ่นอยู่สูงๆอ่ะเพิ่นเอา
เออเบื้องตาแล้วเนี่ยพูดอะหวาน
เออเออครับ
เอาเอาอาจารย์เติ้งเล่ามึงดู พ่อแม่เอ้ยเลี้ยวว่าตาออกจากป่า โอ้ยหลวงพ่อ ขาดยาบอก
ขาดยาจังไหนเจ้าหากว่ากันได้ยินเสียงขี้บอดเจ้าหาวโลดเพราะว่า
เอามันหาวคนละหาว
ตี
หาวแบบหลวงพ่อมันมันหาวแบบหาสื่อในบักเข่งบ่ได้ตอน
มักแล้วมักแล้วบ่อื้อดอกไม้มาเข่งอะนะคอยคู่จักมองผลิตมันอยู่
บ่
เออ
มักละบ่
มักแล้ว
มักเสียงคีย์บอร์ดเนี่ย
แมน
ตกลงจ้างบ่
บ่
เอา มักก็คือสิบ่จ้าง
เอากระบอกจ้างเนาะคอยอยากให้ล้ำใส่แข้งคุณแม่
เล่นใส่แค้น
เออ
หลวงพ่อ
ไม่หยัง
ปกติวงเฮานี่ก็มีแค้นอยู่ดอกแต่ว่ามื้อนี้ขออนุญาตบาดคำ
เออ เป็นหยัง
หมอ
มามา
โอ้ สวัสดีพี่น้องสายเกี่ยวสายโจเริ่ม มากมาหลายตาบ่มันสิบ่หลายปานนี้บ่แรงเห็นสาม
เว้ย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 
สามคนนี่ล่ะนั่งบูชา
หำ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 
เอาจุดอ่ะ
บ่เบิ่ง
มาจุดไว้
บ่เบิ่งตามาตาเลือดน้องหมอนี่
สวัสดีครับบอลำขุนสร้าง
เอา ใช้หมอลำคุณสั่ง
เด้หัวล้าน
บ้าบอกคอยเป็นเจ้าของสำนักงาน
เออ
เออ
โมเมนต์บอลำมายืนตายอย่างสันยืน
เอา
จะเอา
จะเอาเงิน
ตัวบอลำยังมาเต็มตัวไข่พระสงฆ์เถอะ
บักอันนี้เนาะ
ใช่จังไหนอาตมาเป็นพระอีหลีมาจ้างหมอลำใส่ได้เดี๋ยวนี้
เอา
ก็เลยว่าสิอยากฟังเสียงแค้นเลยเอิ้นแค้นมาเป่าให้ฟัง
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
อนาคตเจ้าภาพ
เออ
นมัสการครับหลวงตา
อุ้ยเมื่อหลวงตายอย่างอาตมาบ่ท่านได้เอาปานนั้น
ว่าจังได
เอิ้นไม่
ไม่จังได
ให้เอิ้นหลวงพี่คำเอิ้นหลวงพี่ก็เอิ้นมอม
อุ้ยพรรษาน้อยติพวก
เออมอมรู้จักไหมมอม
อ่านมัสการครับหลวงพี่มอม
หาตรวจออกไปหมอแค้นที่นี่แหละวันนี้
อีหลีแล้วเนาะนี่ดิ
ไปอาบน้ำมาไหมติผ่าเข้ามาคืออุยูอัญญาคือบ่ถอดแน่
มันจะเป็นหูแตกบ่ฟัง
เป็นอย่าง
นั่นนี่ทหัวละล้านนั่นก็ประกาศอยู่เบื้องหันนี่
ประกาศได้
พิการ
ก็เป็นพิการพิการ
เออ
อภิการมึงได้แขนขาของสามสิบสองตาก็มึงไม่ปากก็มึงจะเป็นแบบขากับย่างเลยมึงจิตพิการมองได้
พิการกับพิการโดดไปอย่างผู้ขามันถอดว่าได้ดอกตอนนี้พี่น้องแม่ผมมาเอาเพราะนี่ก็น่าเกลียดแท้เจ๊
ไอ้ถอด คันกูบอกถอดแต่เสียกูเลยนะ จะมาหาตัวพาตัวจะมาเป็นบาป
โอ้ยก็ยังว่ามันพิการกับพวกฟังกันเนาะ
จักสิพิษโอ้ โอ้ปาด มองนี่ตีลามองมันพิการนะ
เบิ่งเอาตัว
มันใหญ่คักใหญ่เน่เท หลายเฮ้ย
อยู่เฮือนให้ดวงไงกูนี่ได้ผู้ขานี่เอามาดวงหน่อยๆ
ไอ้เมื่อบ้านก็ใหญ่แบบนี้แหละวัดตี้
โอ ยอยู่เฮือนอยู่บ้านเนี่ยเป้าเป็นเบิดบ้าน
ไอ้ไม่ได้เมาเรียนแค้นเด้
มันแค่ หน่อยด้วยนะ
โค้ยมึงเนี่ย ไอ้โค้ยยังไงจังสี่อยู่บ้านไหนนอ
อยู่บ้านนี่ละหอนหอนแนวนี่นาอยู่นาอยู่ไปอยู่โลด
บ้านอย่างน้อฮอนฮอนแนวนี่นาอยู่นาอยู่มาอยู่โลดน่ะ
แผ่นดินเย็น
บ้านยังก่อน
บ้านแผ่นดินเย็น
บ้านแผ่นดินเย็น
โอ้ยอยู่ใส่แล้วบ้านไปหา
อยู่ใน
มอมอนี่ล่ะ
ไป ไปถามแต่หมอแค้นข่อยบดหลวงพ่อมาแต่บ้านใดสัก
เอากันอยู่แถวๆนี่ล่ะ
เอาแท้ๆนี่บ้านใด
ไอ้บ้านไม่เคยผิดกันจักเทือ
บ้านอย่างน้อยบ้านบ่เคยผิดกันจะเชื่อ
บ้านไทยสามัคคี
<laughs> โอ้ยครับ
สิ สิผิดแน่แต่ก็ย่ำเมาเหล่าล่ะ
<laughs>
เจ้าเดี๋ยวอยู่บ้านเด็กก็ยังหัวดัน
ข่อยอยู่บ่ไก่สำนักงานข่อย
สำนักงานเจ้าอยู่ใส่
อยู่นี่ บ้านบอกให้เนี่ยบอกให้เรียนกับบ่เรียนบอกให้นอนกับบ่นอนมันเมื่อยโพด
บ้านอย่างน้อบอกให้เรียนกับบ่เรียนบอกให้นอนกับบ่นอนมันเหนื่อยโพดน่ะ
บ้านโคข้าน
ว่า
หาขัวมันคือว่าขามันลดปั่นพูดจนต้นนั่นคือ
เออ
เออ บ่แมนบ่แมนปะนะเพิ่นว่า
บ่แม่นจังไดโคข้านเนาะ
โชคอัน
โป้ข้าน
อืม
ไอ้เป้าได้อีหลีล่ะวะตี
ได้แล้วเนาะ
เอาเป้าให้ฟังเบิ่งกันน่ะ
เออเป่าเป่า
เอาจังสีซักก่อนสีเป่าไปหนามาหลังอากาศฮ้อนแนวนี่ก็ว่าคือดอกผู้ขาเย็นหัวค่อยเหนือมาห้อย ไม่
ฮะ
มันคือกลมต่ำแท้
เอามัดเอวก็สิก้มตั้มตัวกันยืนขึ้นมันก็มัดข้อตัวเนาะ
มัดเองดอกคืออันนึงอันนอกพะโลเว้ย
เฮ้ยจะมาคืออหย่างบุ
ปฏิบัติการอมนี่แหละ เอาฝากแค่ในเหลือง
ผู้ใดเลี้ยง
นี่ดิ สีกรมธาตุสมบ
หามือเอาฝากนะหัวล้าน เอาฝากนะบอกโคข้าน
เอาฝากเอาเอาบ่มีถึงหา
มัดดีๆได้ไหม
มัดแล้วแล้ว
นั่น
มัดแล้วตีบัน
ครับ
เอา
ดีแล้ว
ครับผม
เอาดีแล้วจะได้ไปมันสี่โพโบเนาะ
มึงเป็นบ้าบ่จะมาเสียกตากบบางคนแนวนี้มึงบ่อายจริง
หามึงเอ้ยเฮ็ดหยังกนาเกียรติบ่ยันผู้เสียผู้สาวผู้ด่าห้านเขาเจ้าอ่านกินเนาะ
อืมมันบ่ย่านดอกมันย่านหลวงพ่อน่ะอ่านกินก้อนหมู
ไปอ่านกินให้หยังว่ามันฮอทดอกอ่ะ เอาไป
เอาทั้งไหนผู้ผ่าลองน้อยสอยไง
ลองซะก่อน
เอาลองซะก่อนบอก
เออดึกๆจังห่าว
ลองแบบทำนองอุบลน่ะ
อุบล
เออฟ้า เอ้ยฟ้าห้องห่าวเห็นหน้าสาว
เศร้าสะก่อนโคข้าน
เอา ได้ยินเสียงแค่บ่ได้ข่อยมาก
มากกันอยู่ในใจนี่แหละไปหยังเดี๋ยวย้ำจังล้ำ
อืม
จังว่า ไอ้วังหนึ่งอีหยังก็ล่ะ
ลอง
ลอง
ครับ
บัดนี้เอาโจโจจังหน่อยก็น่ะ
โจะจังไหนมาหลาย
เอาเด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อล่ำซิ่งล่ำซิ่ง
โอ้ลำซิง
มักล่ำซิ่ง
โอ้เอาเอาแบบล่ำซิ่ง
แมน
เจ้ามากล่ำซิ่ง
แมน
เดี๋ยวก่อนที่ฟังล่ำซิ่งให้ถามเนี่ย
ถามอย่าง
มือมิกรอบ่
มันคนละวง
ฮะ
มันคนละวง
ขันมือมิกบ่รอข่อยบ่มักได้ข่อย
เออมักคือกันน่ะล่ะ เอาเด้อนั่งเด้อ
<laughs>
เป็นอย่างนี้สิบมือไปไว้
พี่น้องพวกข้ามคนข่าว หลวงพ่อ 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 หลวงพ่อเป็นไรอ่ะ
ว้ายตายแล้วหมดกัดตีน
โอ้ยกับโบเบิ้งได้ยินเสียงแค่นมาเลย
อ้าวก้อนบวชตะกี้กับอดีตผู้ฝึกหมอลำเก่าเนาะ
โอ้ย ห่าวดงดงได้ยินเสียงแค่นออกสเตจแล่นเต้นแล่นเต้น
เออ
จะว่าพระต่อพระกับมวลคือกัน
<laughs> เดี๋ยวถามพี่น้องพี่น้องอันอันหน้าห่าวไว้ทั้งนั้นเพิ่นมาจากไหนบ้านโคข้านบอก
บ้านไหนน้อง
โคข้าน จ้างเจ๊เทียเนี่ยหมอลำโคข้านเนี่ยมาเบิ่งแตะบ้านเฮาหลาย
จ้างอยู่สมัยตะกี้จ้างอยู่ มือเอื้อนบ่ค่อยก็สิไปอยู่ดอกโค้ข้านก็ได้
อืม
ผมบอกแค้นเพื่อนเอิ้นไปเอาค่าค่อยไง
เฮ้ย พระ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 
โอ้พระพระ
โอ้ยมาออกสเตจบ้างหันนี่
โอ้ ออกคุณเด้อไม่ออกแค่ตัวพระเด้อ
เออ
ถ้าตัวพระ พระอวยพรให้ผัวป๋าเด้อ
ศาสตร์มาเกิดใหม่
นี่ล่ะเขายังเบิ่งตอนนี้
เพราะว่ามือนี้เขามีนางเอกน้อยมานำเสนอให้พี่น้องทรัพย์สมบูรณ์ให้พี่น้องแซ่ออได้หูจัก
แซ่ยังก็
แซ่ออ
พวกเขาบ่ฮู้จักข่อยฮู้จักแต่แซ่ลูกสู
เป็นเด็กสร้างของปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์
โอ้ บอสอ่ำเอามา
เออ
โทษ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 
ขี่รถตู้มาเด้
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้
อืมมือนี้รับบทเล่นเป็นลีลาวดี
เอิ้นมาเลย
เออเออ
มนม้วนกับนางเอกสาวเจ้าบทบาทรับบทเล่นเป็นลีลาวดีสำหรับมือนี้พี่น้อง
ที่นั่นเจ้